รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการ Unseen Asean นะคะท่านผู้ชมคะประเทศกัมพูชานั้นเป็นประเทศสมาชิกอาเซียนในลำดับที่สิบนะคะซึ่งเป็นประเทศที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองทีเดียวมีการพัฒนาในหลายๆด้านโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวล่าสุดเองนี่นะคะทางสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นได้มีโอกาสพามวลสมาชิกไปทัศนศึกษาอยู่ที่กัมพูชานะคะแล้วก็มุมมองใหม่ๆที่เกิดมารวมไปถึงทางด้านสื่อมวลชนเองมีการเตรียมรองรับกับการเปิดอาเซียนอย่างไรบ้างนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านพันโทพิสิทธิ์ชาญเจริญนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้องขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของสมาคมสื่อมวลชนนะคะกับแผนในการรองรับเรื่องของการเข้าสู่อาเซียนยังไงบ้างอะคะ
ครับในปีที่ผ่านมาทางสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นเองได้เปิดอบรมให้ความรู้กับสมาชิกในด้านภาษาเพื่อนบ้านอาเซียนที่เราผ่านมาแล้วก็มีภาษาเวียดนาม ครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ท่านให้คำแนะนำว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่มีประชากรเป็นจำนวนมากเราก็เลยได้ขอความร่วมมือกับทางศูนย์ภาษาทางชิโนไทยที่ตลาดบางลำพูเปิดอบรมให้กับสมาชิกสื่อมวลชนผ่านไปแล้วหนึ่งรุ่นซึ่งก็ได้รับความร่วมมือและได้รับความสนใจจากสมาชิกเป็นอย่างดีซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ทางสมาคมเองก็จะมีการเปิดอบรมภาษาเพื่อนบ้านและ เกี่ยวกับเรื่องประเพณีวัฒนธรรมของกลุ่มประเทศอาเซียนให้กับสมาชิกได้รับทราบเพิ่มขึ้นอีกครับ
อืมค่ะมีการเปิดสอนภาษาจีนภาษาเวียดนามความสนใจของสมาชิกสมาคมสื่อมวลชนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ดีมากครับ เสียงตอบรับดีมากแล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมก็ให้ความสนใจ นะครับ ในภาษาจีนมีผู้เข้าศึกษา ยี่สิบสี่ คนก็จบมา ยี่สิบ คนหล่นหายระหว่างทาง สี่ คน <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติทั้งทั้งที่สื่อมวลชนเราเองนะครับเวลาในการที่จะใช้ในการที่จะไปศึกษานี้น้อยมากเนื่องจากเรามีภารกิจในการในด้านการที่จะต้องไปทำข่าวสารในด้านในด้านการที่จะต้องไปจัดรายการแต่ทุกคนก็ให้ความสนใจแล้วก็อาจารย์ที่มาสอนก็เป็นอาจารย์ที่มาจากประเทศจีนเจ้าของภาษาโดยตรง
อืม อืมค่ะ
แต่ท่านก็พยายามให้ความรู้เป็นอย่างดีผู้เข้ารับการอบรมก็สนุกสนานดีครับ
อืมค่ะก็คือสิ่งที่คาดหวังเวลาให้ทางมวลสมาชิกเรียนภาษาอาเซียนเนี่ย คือ ฟังรู้เรื่องถึงกับขั้นแบบเขียนได้เลยไหมคะ
ก็เรามองแค่พื้นฐานคือสามารถสื่อสารได้
อืม
คือในกรณีที่เราไปตลาดไปช้อปปิ้งนะครับเราก็สามารถที่จะต่อรองราคาได้ คือเราเน้นเรื่องการใช้ภาษามากกว่าที่การจะมาเขียนอักขระ
ห้า
เพราะภาษาจีนเขียนยากมาก
อืม ค่ะ
ปลายภูกันต่างๆในการสะบัดนี่ยาก แต่เราเอาแค่ทำอย่างไรเราจะต่อรองราคา
ค่ะ
เราจะสอบถามได้ เป็นคำที่ใช้พื้นๆง่ายๆ ก็ทำให้ผู้เรียนไม่เครียด เพราะเรามองว่าผู้ที่เข้ารับการศึกษาส่วนมากเป็น ผู้ที่ <laughs> ก็อยู่ในวัยครับทำงานมาแล้วเวลาที่จะมาท่องมาเรียนนี่ก็น้อย
ทำงานมาแล้ว ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
บทเรียนที่เราจะให้เนี่ยเราก็จะคุยกับทางครูผู้สอนว่าเอาคำพูดที่เราจะต้องใช้จริงๆในชีวิตประจำวัน
อืม
ก็เลยทำให้ง่ายขึ้นครับ
อ๋อค่ะก็คือพยายามให้แบบสื่อสารกันรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจนะคะ
ครับได้ได้ได้ประโยชน์จริงๆ
อ๋อค่ะ
ครับไม่เรียนไว้ในตำราครับ
ค่ะแต่ละหลักสูตรเนี่ยเราใช้ระยะเวลาในการเรียนเท่าไหร่อะคะ
ก็ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือน
สามเดือนเราอาทิตย์หนึ่งก็จะหนึ่งวัน ครับอาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งวันคือจะไม่รบกวนอะไรมากบางหลักแบบภาษาเวียดนามภาษาเวียดนามเราหนึ่งวันภาษาจีนเราวันเราผม
อืม
สองวันครับอ่าอาทิตย์หนึ่งสองวันก็จะทำให้คุ้นเคยขึ้น
อืม อ๋อ ค่ะก็มีเรียนไปแล้วล่ะนะคะก็มีภาษาจีนแล้วก็ภาษาเวียดนามมีโครงการต่อไปอีกแค่เรื่องของภาษา
ภาษาเวียดนาม ครับแน่นอนครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ทางสมาคมอาจจะต้องอามีการทบทวนภาษาเวียดนามภาษาจีนเพราะได้รับการ ตอบสนองได้รับคำเรียกร้องมาเยอะ ตอนแรกเราเคยผมเคยคิดว่าผมอยากจะสอนภาษาลาว
อืม
เพราะภาษาลาวที่เคยเราเคยพูดกันว่าเราพูดง่าย นะครับแต่ในด้านอักขระเนี่ยในด้านภาษาเราเราด้อยแต่พอเรามาดูแล้วความต้องการที่จะใช้จากมวลสมาชิกน้อยมาก
ค่ะ
ครับเราก็เลย ติดต่อของครูสอนภาษาจีนมาให้ความรู้กับพวกเราครับ
อืม ค่ะมีจีนมีเวียดนามแล้วนะคะแล้วก็คนที่จบออกมาก็มีโอกาสได้ใช้ได้มีความเข้าใจ
ครับ ครับ
คือเวลาที่เราไปต่างประเทศเองเนี่ยน่าแปลกใจคือเขาพูดภาษาไทยได้
ใช่ครับ
<laughs> ในในในขณะที่ของเราเองเนี่ยเขาพูดอะไรในภาษาเขานี่ก็ฟังฟังยาก
อ่า ครับ
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เนี่ยครับเป็นผมมองว่ามันเป็นจุดจุดด้อยจุดจุดด้อยของเราคือเราไปประเทศไหนเนี่ยเห็นเขาพูดภาษาเราได้เนี่ยเราดีใจนะ
ค่ะ
เออเราเหมือนกับเราภูมิใจแต่ที่จริงแต่พอเราพูดภาษาเขาเนี่ยเราพูดไม่ได้นะก็เป็นจุดด้อยเพราะฉะนั้นในส่วนนี้สมาคมเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็พยายามให้มวลสมาชิกได้มีการศึกษา
อืม
อาจจะไม่เต็มร้อยแต่อย่างน้อยรู้ไว้ใช้ว่านะครับ
ค่ะ
เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
อืมค่ะ
ครับผม
และในเรื่องของภาษาปูพื้นฐานไว้เรียบร้อยแล้วการที่จะไปเปิดโลกทัศน์นะคะไปสู่ประเทศอาเซียนเองเนี่ยเราได้ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้าง
ครับ ในโครงการของสื่อมวลชนสัญจรครั้งที่สองครั้งแรกเราก็ไปภายในประเทศครั้งที่สองนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์ความร่วมมือจากสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและก็ สื่อมวลชนจังหวัดขอนเอ่อสื่อมวลชนประเทศกัมพูชาของท่านนายพลจันตุมศักดิ์นะครับซึ่งท่านก็เป็นนายทหารอยู่ที่ประเทศกัมพูชาท่านดูแลเรื่องด้านข่าวสารทางสื่อมวลชนก็เชิญสมาคมไป
ค่ะ อืม
ไปดูงานที่ประเทศกัมพูชาที่
ค่ะ
จังหวัดเสียมราช ถ้าภาษาถ้าภาษาทางของกัมพูชาเขาเขาจะเรียกว่าเสียมเรียบ
เสียมเรียบ
นะครับแต่ถ้าไทยเราเราจะอ่านคำว่าเสียมราชซึ่งก็เป็นจังหวัดที่กำลังเจริญเติบโตเป็นจังหวัดที่
อืม
ด้านการท่องเที่ยวที่กำลังโตขึ้นมามากนะครับและไม่ไกลจากประเทศไทยเกินไป
อืม
ครับ
ค่ะด้านการเดินทางล่ะคะเป็นไงคะ
เราก็ ในวันดังกล่าวที่เราไปเราไปเมื่อประมาณวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับก็มีสมาชิก ของสมาคมรวมทั้งกรรมการ ยี่สิบ กว่าท่านนะครับเราใช้รถตู้จากขอนแก่นเราไป ไป เยี่ยมชมสถานีส่ง ส่งกำลังไฟส่งไฟฟ้าแรงสูงที่จังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งจะเป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยซึ่งก็ได้รับความได้รับการต้อนรับจากของผู้หัวหน้าสำนักงานคือท่านพิสิทธิ์ก็มาให้การต้อนรับพวกเรา
อืม ค่ะ
พาเราไปไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดขอนแก่นโดยของการท่องเที่ยวแห่งแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ดูแล
อืม
จากนั้นเรายังได้ไปศึกษาศิลปวัฒนธรรมของอีสานใต้ เช้าวันต่อมานะครับเราก็ข้ามไปประเทศกัมพูชาทางด่านช่องจอมซึ่งก็ได้รับความ
อืม
ดูแลเอาใจใส่จากท่านนายพลจันตุมศักดิ์ ภาษากัมพูชาเขาจะใช้นามสกุลคือจะใช้นามสกุลเป็นชื่อของบิดา
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นอาจจะชื่อจะไม่คล้ายไม่เหมือนกับพวกเรา
อืม
โดยท่านจันตุมก็จะเป็นผู้นำคณะเราเข้าไปเยี่ยมชมครับ
อ๋อ ค่ะก็คือมีมีเจ้าภาพมีเจ้าบ้านพาชมอยู่แล้วสถานที่สำคัญสำคัญที่เราได้มีโอกาสไปนะคะ
ครับ ก็ นครวัดนครธมซึ่งก็เป็น หนึ่งในหนึ่งในห้าใช่ไหมครับสิ่งที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
อืมค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปนั้นครับเราได้ไปดูประเทศเขาในดูของประเทศเพื่อนบ้านดูการใช้ชีวิตนะครับดูในการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตต่างๆซึ่งเราจะเห็นว่าประเทศกัมพูชาถ้าในสายตาของเราแบบที่ผ่านมาเรามองว่าประเทศเขายังไม่เจริญ
ค่ะ
ครับยังเป็นประเทศที่ที่กำลังพัฒนาแต่พอพวกเราเข้าไปสัมผัสเราจะเห็นว่าประเทศเขาเนี่ย กำลังเจริญเติบโตเป็นอันมากจนบางเรื่องเนี่ยทำให้เราต้องกลับมาหวนมามองว่า เรา
อืม
เราจะต้องเราอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะครับเราจะเห็นว่าถนนหนทางซึ่งเดิมนั้นอาจจะไม่เรียบนะครับอาจขรุขระแต่วันที่เราไปเนี่ยถนนหนทางในการสร้างเรียบร้อย แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเฉพาะ เมืองเสียมราชนี่ครับ แหล่งที่พักโรงแรม มีเป็นร้อยนะครับนะครับเราก็จะเห็นว่ามีเป็นร้อยสถานที่พักเพียงแต่ว่าในด้านการบริการเขาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่พร้อมเนื่องเนื่องจากว่าอาจจะเป็นมือใหม่
ค่ะ อืม
นะครับอาจจะยังไม่มีประสบการณ์แต่ผมคิดว่า ประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่น่ากลัวนะครับ ถ้าในอีกสักปีสองปี ถ้าในความพร้อมของเขาเนี่ยจะเป็นคู่แข่งของประเทศเรานะครับเรื่องนี้ก็ต้องฝากของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในด้านการท่องเที่ยวด้วยครับ
อืม คือมองว่าเขาเติบโตเร็ว เติบโตเร็วนะคะ แล้วก็มีจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวก็คือนครวัดนครธม
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าแค่เฉพาะนครวัดนครธมนี่สามารถเลี้ยงคนเสียมเรียบได้เลยเหรอคะ
ครับใช่ครับ คือทุกคนเข้าไปเนี่ยจะต้องเสียค่าค่าเข้าชม ไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างครับโดยเฉพาะของชาวต่างประเทศชาวต่างชาติเราเข้าไป
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เขาก็จะเก็บเข้าไปแล้วก็ไปดูแลในการเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของภาครัฐที่จะไปดำเนินกิจกรรมต่างๆครับในแต่ละวันเนี่ยคนเข้าไปดูเป็นเรือนหมื่นนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นเรือนหมื่นทุกวัน
ค่ะ นี่ก็เป็นจุดขายของประเทศเลย
ครับเป็นจุดเด่นของเขาจุดแข็งถือว่าจุดแข็งของประเทศกัมพูชาคือเขาเอาสิ่งที่เขามี
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นจุดแข็ง
ค่ะ
สิ่งที่เขามีคือบรรพบุรุษเขาสร้างไว้เช่นนครวัดนครธมไปดูความมหัศจรรย์ของปราสาทหินนะครับความเก่าแก่ความอลังการ
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ชวนติดตามนะครับ เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปศึกษาค้นคว้าว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
อืม ค่ะ
โดยผมอยากให้มองว่าแหล่งท่องเที่ยวของไทยเราเอง เรามีหลายแห่ง ถ้าเราเองเรามาสนใจให้ความให้ความใส่ใจบูรณะปรับปรุง ผมว่าเป็นสิ่งที่สามารถดึงดูดให้คนมาเที่ยวบ้านเราเมืองเรามากขึ้นได้ครับ
อ่าก็คือพอไปเห็นแล้วปุ๊บแล้วก็ย้อนกลับมาที่บ้านเรา
ครับ
นะคะ มุมมองของเรื่องสื่อมวลชนของบ้านเรากับทางสื่อมวลชนที่กัมพูชาเองเรามีความร่วมมืออะไรกันบ้างไหมคะ
ครับก็จากที่ทางคณะเราได้พูดคุยกับสื่อมวลชนของประเทศกัมพูชานะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าของประเทศไทยเราเองนะครับ เสรีภาพในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารนี่เรามีมากกว่าเขา
ค่ะ
เพราะแต่ละสิ่งพิมพ์เนี่ยเราสามารถนำเสนอได้เลยในโดยเฉพาะการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของคณะรัฐบาลในชุดต่างๆ
อืม
แต่ของเขาเองยังมีกฎข้อบังคับต่างๆ ที่ยังมาดูแลกันอีกมาก เพราะฉะนั้นในการนำเสนอในการนำเสนอข้อความบทความต่างๆเนี่ยมันผ่านขั้นตอนเยอะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลข่าวสารของทางราชการมากกว่า
อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นประชาชนที่จะไปรับรู้ข้อมูลอื่นๆนั้นน้อยมาก ไม่เหมือนบ้านเรานะครับ ผมเองคนทำงานด้านสื่อนะครับ ก็ได้ไปหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศในส่วนเพื่อนบ้าน ผมยังผมมองว่าประเทศไทยเรา เสรีภาพในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารเรามีมาก
ค่ะ
นะครับ เพียงแต่ว่าเราคนทำสื่อเอง เราจะใช้เสรีภาพเราในทางที่ถูกที่ควรหรือไม่นะครับ
อืม ค่ะ ก็คือด้านการเสนอข่าวของเขาก็ยังไม่ยังไม่เปิดเสรีเหมือนบ้านเราเท่าไหร่
ครับไม่ไม่กว้างเท่าของเรา
ไม่อ่าไม่กว้างเท่านะคะ
ครับ
แต่ในด้านอื่นๆนี่ก็น่าจับตามองนะคะ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการพัฒนาเมืองเป็นยังไงบ้างอะคะ
เศรษฐกิจเขาตอนนี้ก็กำลังเติบโตนะครับเขาได้แรงได้ ได้รับการสนับสนุนจากประเทศมหาอำนาจนะครับ ซึ่งก็กำลังพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องถนนหนทาง มีการสร้างสร้างถนนให้ฟรีนะครับ เศรษฐกิจต่างๆ ตอนนี้นักลงทุนต่างๆ ก็ระดมเข้าไปในประเทศกัมพูชา เพราะประเทศกัมพูชานี้ทรัพยากรนะเขายังมีอุดมสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะแหล่งน้ำก็ยังมีปลาอยู่เต็มถนนหนทาง
อืม
เพียงแต่ว่า ประชาชนเขาจะต้องคงจะต้องใช้เวลาอีกสักสักระยะหนึ่งในการที่จะปรับตัวเพื่อที่จะรองรับสิ่งที่เข้ามาใหม่
อืม
ครับ
ค่ะจากการที่ได้ไปศึกษาดูงานแล้วก็ไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆที่กัมพูชาแล้วเนี่ยนะคะท่านนายกสมาคมสื่อมวลชนมองว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยประเทศไหนที่น่าสนใจที่ถ้ามีโอกาสเราอาจจะต้องไปพาสื่อมวลชนเราไปเปิดหูเปิดตาบ้าง
ในที่ผมไป ได้ไปเยี่ยมชมมานะครับ ผมมองว่าประเทศพม่า เพราะประเทศพม่าเนี่ย เป็นประเทศที่กำลังกำลังจะโต
ค่ะ
และประเทศพม่าณเวลานี้ยังไม่ช้ำไม่เหมือนกับประเทศลาวนะครับ พม่าเป็นประเทศที่น่ากลัวมาก ทรัพยากรเขาเขามีสมบูรณ์ แหล่งท่องเที่ยวก็เยอะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทางมรดก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น เจดีย์ชเวดากอง พระธาตุอินแขวนต่างๆนะครับเขามีสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวไปไปเยี่ยมชมเยอะ
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าตรงนี้ครับ ความพร้อมของประชากรเขา ยังต้องใช้เวลาที่จะต้องมาปรับปรุง แต่ถ้าไปดูแล้วรัฐบาลก็พยายามทุ่มเทในการสร้างถนนหนทางต่างๆ เข้าไปยังสถานที่สำคัญสำคัญ เพื่อเป็นการรองรับของนักท่องเที่ยว ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็นคนแถวเอเชียนะครับ
อืม
ที่จะเข้ามาเที่ยวตอนนี้ครับ
อืม ค่ะ
เพราะเขาเองไม่ไม่เขาอาจจะเสียเปรียบเราตรงที่เขา ฝั่งที่ติดชายทะเล ไม่ไม่มีหาดทรายที่สวยงามเหมือนบ้านเรา เพราะฉะนั้นเขาจุดดึงดูดเขาก็คือสถาปัตยกรรม
ค่ะ อืมค่ะ ในในมุมมองของท่านนายกสมาคมสื่อมวลชนเองเนี่ยค่ะที่มองว่าความเปลี่ยนแปลงอาจที่เกิดขึ้นในไทยหรือว่าในสื่อมวลชนของเราเองหลังจากที่ก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยมีความแตกต่างหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ผมว่าของไทยเราเองนะครับยังมีความรู้สึกช้าการปรับตัวที่จะรองรับตรงนั้นช้า เนื่องจากเราอยู่แบบสบายๆเรายังไม่เรายังไม่ได้รับผลกระทบต่างๆ
ค่ะ
มากเท่าที่ควร
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็การปรับตัวเราอาจจะยังไม่เด่นชัด แต่ถ้าจากตามที่ผมได้เข้าไปศึกษาในหลักสูตรต่างๆ ที่ในส่วนกลางนะครับ สื่อมวลชนในส่วนกลางเนี่ยปรับตัวเขาจะปรับตัวเตรียมรองรับในเรื่องนี้เป็นอันมากเลย ไม่ว่าจะในด้านการเขียนข่าวการข้อมูลข่าวสาร ก็จะมีภาษาที่สองที่สามเข้ามารองรับ
อืม
แต่ของบ้านเราเองที่ขอนแก่นเราอาจจะได้รับผลกระทบในส่วนที่น้อยนะครับเพราะเราเราประเทศที่ใกล้บ้านเราก็คือประเทศลาว
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ภาษาพูดก็ใกล้เคียงกัน ก็จะมีที่ผมได้สัมผัสกับได้พูดคุยกับทางโรงพิมพ์ ก็จะมีพี่น้องทางฝั่งลาวนี่ก็มาทำโปสเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์โฆษณา รวมทั้งสปอตวิทยุ ภาษาลาวก็เข้ามาเริ่มมาทำที่บ้านเรา แต่เพราะฉะนั้นการใช้ภาษาตรงนี้มันไม่แตกต่างเท่าไหร่
อืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้มันเหมือนกับเราเราไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าในอนาคตเป็นของกัมพูชาบ้างของพม่าบ้าง
อืม
ตรงนั้นละเราอาจจะต้องมีการปรับตัวให้มากกว่านี้ครับ
อืมค่ะ <chuckles> เรียกได้ว่าเราต้องตื่นตัวมากขึ้น
ครับ
อืมค่ะถ้ามองไปถึงเรื่องของ อาชีพสื่อมวลชนนะคะแล้วโอกาสที่เราจะได้เชื่อมไปยังประเทศในกลุ่มอาเซียนเองเนี่ยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมว่าเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ไวมาก เพราะ ต้องเข้าใจนะครับว่าปัจจุบันเราเป็นโลกยุคไอที ระบบอินเทอร์เน็ต ไปถึงทุกทุกที่แล้วครับ เพราะฉะนั้นข่าวสารต่างๆ เราไม่ได้มามองว่าข่าวเราเสนอแค่กระดาษเป็นแค่ paper เราสามารถที่จะดูในในเว็บนะในคอมพิวเตอร์ในมือถือในระบบต่างๆได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อมูลข่าวสารตรงนี้จะก้าวไปไวมาก
อืม
จะเดินไปไวมากนะครับ
อืมอืม
เป็นเรื่องที่สื่อมวลชนทุกคนจะต้องปรับตัวในการนำเสนอข่าว โดยเฉพาะข่าวต่างๆที่เกี่ยวกับประเทศไทยของเรานะครับ ผมว่าพี่น้องเรานะครับ ก็ควรจะเสนอข่าวที่เป็นข่าวเชิงสร้างสรรค์ข่าวบวก
ค่ะ
ถ้าเราไปมองข่าว เข้าไปอ่านข้อมูลข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้านเรา ข่าวเชิงลบ เขาแทบจะไม่มีขึ้นในหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
ข่าวไม่ว่าจะเป็นกรณีอุบัติเหตุ ในกรณีปล้นฆ่าหรือในกรณีประทุษร้ายต่างๆ แทบจะไม่มี ในใน ใน wording ของเขาในหนังสือของเขาเลย จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องผลงานของรัฐบาลในสิ่งต่างๆ ที่ดีงามๆ
อืม
มันก็จะทำให้ทุกคนเหมือนกับ สงบสุขอยู่สบายไม่ไปกระตุ้นครับ
อ๋อค่ะ
เพราะตรงนี้ก็ต้องฝาก
ก็
สื่อมวลชนเราด้วย
ก็คือเป็นการเสนอภาพในในเชิงบวก
ครับ เชิงสร้างสรรค์
เชิงสร้างสรรค์อืม
ครับ มันอาจจะเป็นด้วยข้อบังคับแบบที่ผมเรียนแต่แรกว่าสื่อต่างๆเนี่ยรัฐบาลก็ยังต้องกำกับดูแล อย่างใกล้ชิด เพราะฉะนั้นอิสระในการนำเสนอข่าว
ค่ะ
มันเหมือนกับเขาจะต้องเซ็นเซอร์
อาค่ะ
เพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมาก็จะเป็นข่าวที่เชิงสร้างสรรค์มากกว่า
ค่ะแต่บ้านเราเองเสนอได้ทั้งสองมุมแต่ก็อยากให้มุมสร้างสรรค์นี่มีมากกว่า
ครับ ครับ พื้นที่ในการสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ วัยรุ่นนะครับ มันก็จะมันจะทำให้ประเทศเราก็จะน่าอยู่
อืมค่ะ
น่ามาเที่ยว
นี่ก็กลับมาดูที่สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นเองบ้างนะคะว่าจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีพัฒนาการยังไงบ้างคะท่านนายกคะ
ครับ ปัจจุบันสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่น เรามีสมาชิก สองร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับ เป็นสมาชิกสามัญ สองร้อยยี่สิบสอง คน สมาชิกวิสามัญอีก ห้า ท่านนะครับ เรา ปัจจุบันเราก็มีที่ทำการสมาคมที่เป็นที่ตั้งที่สามารถไปติดต่อ ได้ตลอดก็คืออาคารหอการค้าจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น คุณสมิงยิ้มสิริให้เราใช้พื้นที่ และเราก็ได้ทำการขยายห้องอาคารสำนักงานอีกห้องหนึ่งเป็นห้องประชุม เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับ
อืม
สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นเรามีที่ทำการที่สามารถติดต่อได้มีสถานที่ที่จะใช้ในการประชุมในการจัดงานต่างๆได้
อืม
ไม่น้อยหน้าที่อื่นเพราะฉะนั้นเราก็จะมองว่าเราจะพยายามมีการขยาย ขยายตัวมีการเติบโตมากเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับของสมาชิกเรา จาก เพื่อให้ ในการที่จะในการที่จะดำเนินกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำนักงานอาคารสำนักงานต่างๆเราก็พร้อมพร้อมจะดูแลสมาชิกของเราในส่วนนี้ครับ
อืม อืมค่ะ
รวมทั้งที่ผมนโยบายของผมแนวทางในการทำงานของผมที่ผ่านมาเราจะติดอาวุธทางปัญญาให้กับสมาชิก ก็ตอนนี้ก็ในฝ่ายกิจกรรมทางฝ่ายวิชาการเองเราก็มีการพูดคุยกันว่าในปีที่จะถึงนี้เราจะมาจัดกิจกรรมให้ความรู้กับสมาชิกในเรื่องใดบ้างที่จะเกิดประโยชน์กับสมาชิกให้มากที่สุด
ค่ะ อืมเอาละค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นมาในหลายๆประเด็นแล้วเนี่ยนะคะในท้ายที่สุดนี้แนวทางแล้วก็ทิศทางในการทำหน้าที่สื่อมวลชนของเราท่ามกลางกระแสที่เข้าสู่อาเซียนเนี่ยเราจะมีการดูแลกันอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ที่ตามที่ผมได้เคยได้พูดคุยกันเกี่ยวกับนโยบายในการทำงานของสมาคมสื่อมวลชนในปีบริหารของผมผมใช้นโยบายกันว่าสื่อมวลชนรุ่นใหม่กล้าคิดกล้าทำกล้านำเสนอเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาติดอาวุธทางปัญญาให้กับสื่อของเราให้มีความรู้ นะครับก้าวทันโลกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อมูลข่าวสารการใช้ ไอ ที ระบบ ไอ ที ให้เกิดประโยชน์ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ครับจากที่คณะกรรมการบริหารเราเราเองเราก็ได้พูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นในกรรมการฝ่ายกิจกรรมฝ่ายวิชาการเราก็จะ ค้นเราจะมามองว่าเราจะเปิดอบรมนะครับให้ความรู้ติดอาวุธทางปัญญากับสมาชิกเราในเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นของวิทยุ ชุมชนพี่น้องเราที่ประสบปัญหานะครับเราก็จะให้ความรู้ของเขาในด้านของสื่อสิ่งพิมพ์ในด้านของทีวีเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนทุกแขนงเนี่ยสมาคมเรามอง
ค่ะ
เรามองหมดว่าเราจะให้อะไรท่านได้บ้างและท่านสามารถจะรับเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้จริง
ค่ะ
เราพยายามมองว่าเรื่องที่เราจะ ให้ความรู้กับท่านเนี่ยท่านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในด้านของกฎหมาย ที่เราในด้านการนำเสนอข้อมูลข่าวสารอะไรบ้างที่จะเป็นกรณีหมิ่นประมาทเอ่ยอะไรข่าวประเภทใดที่เราจะนำเสนอได้
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเราจะมาให้กับพี่น้องของเราได้เรียนรู้ในโอกาสต่อไปครับ
ค่ะค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้พูดคุยกับท่านนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นนะคะถึงประเด็นการเตรียมพร้อมของ สมาชิกนะคะสู่อาเซียน ซึ่งตอนนี้ก็ได้ดำเนินการไปในหลาย ๆ เรื่องแล้ว ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็ได้เห็นติดติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านพันโทพิสิทธิ์ชาญเจริญนะคะนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณนะคะบริษัทสถาพร Property นะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการวันนี้ค่ะหมดเวลาในการนำเสนอรายการ Unseen Asean แล้วนะคะ ดิฉันประพินพิษพัวโสภิตและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ